สวัสดีครับ ผมนายนวพัฒน์ พัฒช่วย ชื่อเล่นชื่อเพลงครับ ปัจจุบันก็เปิดร้าน คอมพิวเตอร์ประกอบและก็ตกแต่ง Modify ชื่อ HRC High Resolution Computer Shop ส่วนใหญ่เวลาเราเริ่มทำ mod เคสหรือว่าแต่งเคสสักตัวหนึ่งผมจะมอง ถึงเอกลักษณ์ของฮาร์ดแวร์ที่เรามีอยู่ก่อน อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยคือเลือกที่จะใช้เคส InWin S-Frame นะครับ ซึ่งตัวเคสจะมีเอกลักษณ์เรื่องของการเลี้ยวการดัดของอลูมิเนียมที่ที่ที่มาจากโรงงาน ซึ่งมันค่อนข้างสวยแล้วก็ เป็นเป็นดีไซน์ที่เด่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลา ผม จะใส่อะไรลงไปในเครื่องหรือว่าดีไซน์ทางน้ำยังไงเนี่ยผมจะพยายาม ทำให้ลายท่อหรือว่าทางเดินน้ำเนี่ยมันไม่แย่งซีนกัน ถ้าเกิดว่าเราสังเกตเห็นหรือว่าติดตามผลงานของทางผมบ่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะมีเคสอีกหลายๆตัวที่ที่จะออกเป็นแนวประมาณนี้หรือเป็นเคสที่เป็น เคสสำเร็จรูปอยู่แล้วภาษาของพวกผมเนี่ยกันเองที่เวลาเรียก เวลาจะ mod เคสตัวหนึ่งผมจะเรียกเหมือนเหมือนประมาณว่ากั้นห้องใหม่เคสเป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่ง เรารื้อทุกอย่างข้างในออกไปแล้วเราก็ สร้าง แผ่นขึ้นมาใหม่สร้างผนังสร้างพื้นขึ้นมาใหม่เพื่อเราจะได้วาง layout ว่าเราจะใส่ บอร์ดตรงนี้เนี่ยแทงน้ำจะอยู่ตรงไหนทางน้ำจะเป็นยังไง แรกๆเริ่มที่เข้าไปเรียนมหาลัยแล้วก็เราเรียนสถาปัตย์ ก็คือมันต้องใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้วผมก็จะมีคอมอยู่เครื่องหนึ่ง เป็นคอมที่ผมใช้งานประจำถ้าเราคิดว่าคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์เหมือนที่เราทำงานออกแบบ เราก็ควรจะแต่งมันให้สวยให้เข้ากับห้องกับบ้านเราด้วยอะไรเงี้ย อีกเรื่องนึงที่ผมสนใจก็จะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพด้วยแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็คือย้อนไปนานเลยตั้งแต่มัธยมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะชอบถ่ายรูปบ้างแล้วก็หยุดหยุดถ่ายๆไปเรื่อยอย่างเงี้ยจนจนกระทั่งเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยแล้วก็ ตอนนั้นเวลาน้อยมากก็เลยเลิกถ่ายไปเลยหลังจากนั้นได้มาเปิดร้านคอมพิวเตอร์เนี่ยผม หันกลับมาจริงจังเรื่องการถ่ายภาพมากขึ้นเพราะผมมองว่าการสร้าง Presentation ที่ดี มีผลกับการแสดงผลงานทำให้ผลงานเราจะดูดีขึ้นงานก็จะดูสวยขึ้น ผมได้ดูงานเมืองนอกบ่อยๆ ไม่ว่าจะทางอเมริกาทางยุโรปเงี้ยมันมี modder หลายท่านที่ ที่เขา ย้ำมากเลยเรื่องกับการ Presentation คือไม่ว่าเราจะทำเครื่องสวยขนาดไหน แต่ Presentation เราห่วยเนี่ยมันก็ ทำให้งานออกมาดูแย่ ผมผมผมกล้าบอกเลยว่าจริงๆงานของบ้านเราหลายๆคน สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็น modder เป็นประจำหรือว่าคนที่เป็นคนใช้งานทั่วไป แต่ต้องชอบการแต่งคอมเงี้ยเขาทำเครื่องได้ดูดีมากเพียงว่าขาดอย่างเดียวคือเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยคือ Presentation มองว่าสิ่งที่ท้าทายมากๆเลยคือการที่สร้างเอกลักษณ์ด้วย และการที่สร้างความแตกต่างให้อยู่ในเอกลักษณ์นั้นด้วย นั่นเป็นจุดที่ท้าทายพอสมควรเลย ก็ถ้าพูดถึงผลงานที่ภูมิใจก็จะมีอยู่ สอง เครื่องครับ เครื่องแรกคือเครื่อง Corsair เจ็ดห้าศูนย์ ดี Collidium ที่ชื่อที่ผมตั้งกันไว้ ก็คือ จะเป็นเครื่องที่ได้รางวัล Silver ในการประกวด Corsair Domination พี ซี ของที่อเมริกา คืองานนี้ก็เป็นงาน ประกวดโดยการส่งภาพไปทางเว็บไซต์ Corsair Forum ก็คือจะเป็นกลุ่มของคนที่ใช้เคส Corsair ที่เป็นฟอรัมของทั่วโลก เขาก็จัดประกวดขึ้นมา จริงๆแล้วเป็นเป็นการถูกเชิญไปประกวดมากกว่า ผมได้ รางวัล Silver สองตัว แต่ว่าตัวนี้ที่ชอบกว่าเป็นพิเศษคือเป็นตัวแรก แรกๆเลยที่ผมรื้อทุกอย่างในเครื่องแล้วผมกั้น ข้างในใหม่ แล้วก็จะเป็น freestyle mod ที่ดูเรียบหรูพอสมควร กับอีกเครื่องหนึ่งที่ผมชอบเลยคือจะเป็นเครื่อง เจ็ดแปดศูนย์ ที ผมตั้งชื่อว่า บี เอช เอ็ม ซึ่งย่อมาจาก Black History Month ผมใส่ ลายที่เป็นลายค่อนข้างไทยลงไป ที่เป็นสีเหลืองทองบวกกับสีม่วง ซึ่งถ้าฟังดูแล้วม่วงทองดำดูแล้วรวมกันอาจจะดูแปลกๆ แต่ว่า มัน มีความเจ๋งที่ว่าพอมาจับมารวมกันแล้วเราเลือก จุดที่จะให้เป็นสีดำหรือม่วงหรือทองให้มันพอเหมาะ โปรเจกต์ที่จะลงในรายการ The Modder ก็ยังคงเป็น Freestyle Mod เหมือนเดิม ความ Simple เรียบหรูยังคงมีเหมือนเดิม แต่ว่าเรื่องการคุมทีมธีมของเครื่องเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นการคุมโทนที่ผมไม่เคยคุมแบบนี้มาก่อน แล้วก็มันจะเป็นยังไงนั้นอยากให้ติดตามในรายการ The Modder ครับ และคุณจะได้สัมผัสกับงาน Freestyle Mod ที่แท้จริง